อันนั้นเก่าออกอันตุ้มเทิงๆมันนะ
อันนี้
เออ แล้วก็บีให้มันมุนที่สุดสายมันเดินเส้นใยหรือยังเอามาเหม็นสิก็มันเป็นเชื้อเห็ดนี่นี่เห็นบ่เส้นใยมันจังสิละนี่มันเดินเส้นใยแล้วนี่คือพวกสิเกิดเห็ดบีให้มุนที่สุดเลยนะคะ ยิ่งหมุนเท่าไหร่ได้ยิ่งดีค่ะคุณเต่าคะ เดี๋ยวป้าสิโยงให้เลยขั้นเม็นเห็ดออกหนูเก็บไปขายได้เลยโอเคบ่
ไม่ขายแล้วเก็บเอง
เออขั้นแม่นกินโมเหมือนหามันออกแบบแบบหลายเลยจังสิ
อู้ยังว่าสิหลายบ่
สรุปแล้วบ่ออกจักดอก <laughs>
อุ้ยปลูกไปปลูกมาว่าออก
นี่คือกองฟางเฮาที่เฮาไปขนมาของหันนี่เอาเสื้อ <laughs> เอาเสื้อเฮ็ดฟางไปแลกเพิ่นสองก้อนได้ได้เฟี้ยงมาสองรถซาเล้งแม่นบ่ ไปทำต่อไป
พูดกันเสียงดังเอ้ยพูดกันเสียงเบาๆหน่อย
เออ อย่าโศกันเสียงดังหลาย
กินบักม่อนบ่
หน่วยละห้าบาทบอกเข้าไป
หน่วยละห้าบาท
แบบมุนๆเลยเด้อมุนคักๆยิ่งมุนเท่าไหร่ยิ่งดี
เหมือนจะสวย
มันเป็นนุ่นไงอันเนี้ยมันเป็นนุ่น มุนเท่าไหร่ยิ่งดีสิมุนๆเลยค่ะก็ใส่แป้งแป้งมันค่ะแป้งมันแป้งข้าวเจ้าแป้งข้าวเหนียวได้หมดค่ะแป้งสาลีก็ได้ค่ะ
แป้งอะไรเนี่ย ขยำเหรอ
แล้วก็ขยำขยำค่ะให้มันมุนๆนะคะ เอาความว่าว่าเจ้าของสิเป็นคนขายเห็ดคือให้ป้าทำคนเดียว <laughs> เป็นแค่โซเฟอร์เฉยๆหรอ ทอดก่อนมันจะเต็มมาไว้ตะไคร้ตอนเนาะอันนี้ เปียกเติบนึง เปียกๆเลยแล้วก็ยำยำให้มันแจบ อันนี้เอาไว้โปกหน้านะไม่ต้องหก
เอาผู้ใดยกเตียงไปใส่
เห็ดฟางในป่าอันฮกล้างป่านป่าอเมซอนเอาโลด อ้าวเหยียบเจ็บๆเด้อ ต้นกล้วยก็ขึ้นมาน้ำกันมองนี่ละ
เออแบบโพกเลยหมองเนี่ย
ต้องโฮกเป็นธรรมดา ย่างไปปิดกล่องให้เลย
อะไรอะ
โห้ยไปเลยโห้ยแบบบางๆโห้ยให้ทั่วนั่นละโห้ยให้มันเหมือนหัน
เข้าไปเหยียบ
ก็เหยียบได้โห้ยแล้วก็เหยียบคือเก่า บ่เป็นหยัง พี่โห้ยมาสูดพี่เด้อมองนี่มองไม้เฮาเฮ็ดอันนั้นเฮาเฮ็ดไว้แต่เมื่อวานแล้ว โห้ยไปโห้ยไปให้ทั่วนะคะ โห้ยไปเลยค่ะ เก่งมากนะคะลูกขา เดี๋ยวสิให้รับผิดชอบให้ดูแลเองเลยเด้อ
โอ้
เลิกโรงเรียนมาก็มาส่องเบิ่งมันออกเห็ดหรือยังว่าซั่น สิให้รับผิดชอบเห็ดแปลงนี้เด้อทั้งหมดนี่เลยเด้อ อ้าว โห้ยทั่วๆโห้ยไป แล้วก็ยำเลย
เอา
กันนี่นี่เฟี้ยงป่าเอาไว้เหลือไว้นี่ เอาไปห้อยปก ห้อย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 บางๆให้มันทั่วๆ เห็ดฟางคนขี้เกียจ โห้ยไปเลย ขี้เกียจสมซื่อบ่
สมซื่อมักง่าย
สมซื่อเลยเหรอ
ที่เป้งเลย
เห็ดฟางคนขี้เกียจสมซื่อ ยำอีกรอบเด้
นี่เฮาปกแฟงแล้วเฮาก็ยำต่อ
อืม แล้วเราก็รดน้ำทับอีกรอบนึง เห็ดฟางคนขี้เกียจสมซื่อนะคะ สวนก็สวนฮกๆค่ะ สวนคนขี้ค้านค่ะ ให้มันเดินเสือก่อน ให้มันเดินเสือก่อน